สวัสดีค่ะ เรามาทำวิดีโอให้มีประโยชน์บ้าง <laughs> จะทำวิดีโอเอไร้สาระ จะพามาดูใบแมงลัก เขาเรียกว่ายาสมุนไพรใกล้ตัวเนาะที่บ้านใครคนไทยจะมีทุกหมดเนาะนะคะอันนี้นางดาปลูกเองนะดูอันนี้เขาจะเรียกใบแมงลักเมืองไทยนะที่นี่เขาไม่รู้จักชื่ออะไรอาร์เจนตินาก็เขาเรียก albahaca no sé ก็จะไม่ค่อยมี เขาบอก อันนี้มันจะเป็นยาแก้หวัดได้อย่างดีเลยนะ ใบมันเนี่ย เราเอามาเคี่ยวเอาไปเอาไปทำต้มแล้วก็ดื่มน้ำมันเวลาเป็นไข้หวัดเนาะเจ็บคอจะดีแล้วก็เอเม็ดของมันเนี่ยถ้าใครอยากลดความอ้วนเนาะถ้าเป็นเม็ดมันสีดำๆเอาใส่ในน้ำแช่แล้วก็ความเวลามันอันนี้นั่นขึ้นมาแล้วก็สามารถกินได้แล้วมันก็จะทำให้อิ่ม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 ในท้องอะเนาะแล้วก็จะทำให้ไม่หิว แล้วก็เขาบอกว่ามันจะลดความอ้วนนะแต่วันนี้มันเป็นยาดีมากๆเลย แล้วเวลาปวดฟันนะ อันนี้เคี้ยวแล้วก็อมไว้แล้วก็แล้วก็เอาบ้วนออกบ้วนบ้วนไอเอาออกนะ กับใบมันมันจะดีมากเลย เป็นไอเนี่ยเป็นยาสมุนไพรที่ดีมากๆ เขาเขาที่ที่สำคัญนะคือเวลาไอเนี่ยใครท้องร่วงกินอันนี้ทำเป็นชานะกิน มันจะแก้ได้ดีแล้วมันก็กินหรือไม่ก็กินสดๆอย่างเงี้ยก็ได้ กินสดๆเนี่ยแต่ชอบน้องนะชอบกินนะมันจะแก้ท้องร่วงได้ ใบมันก็จะออกเผ็ดๆนิดนึงเนาะรสชาติจะออกเผ็ดๆนิดนึงค่ะแล้วกลิ่นมันหอมมากเลยนะเนี่ยใบแมงลักกลิ่นมันหอม Acá no sé, Argentina no hay, นะ Argentina no hay. Acá muy acá Argentina eh, de tener la otra, pero no, no parece, pero este es muy bueno. นะ Este sale candy candy y acá เป็นยาสมุนไพรอย่างดีอ่ะมีมีเพื่อนมาแล้ว <laughs> เพื่อน สุนัขตัวนี้มันจะเริ่มเป็นเป็นว่า Hola hola เด้อบ๊อบบี้ Hola cámara <laughs> นี่ค่ะ นี่จะบอกให้ดูนะคะ ใครที่ใครไม่มี no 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 rompe planta Sally Sally por favor ปลูกไว้ที่บ้านมันจะดีนะคะ ใครส่วนมากคนจะชอบเป็นไข้หวัดเนาะวันนี้มันจะแก้อย่างดีเลยนะ จะแก้ค่าแก้เจ็บคออย่างเงี้ยนะคะให้ดูที่ใครเป็นยาสมุนไพรอย่างดี ใกล้ตัวรักษาได้ดีนะคะ โอเคนะคะ เราให้ดู เนี่ยสมุน สมุนไพรใกล้ตัว น้องดาจะชอบกินกินเหมือนผักเลยนะ ดอกมันจะหอมมาก หอมมาก หอมมากๆนะวันนี้ก็กินไปแล้ว <laughs> เนี่ย เพราะว่ารู้สึกเจ็บเจ็บคอจะไม่ทำน้ำชานะ จะกินเฉยๆนะคะ ปลูกง่าย นี่มันปลูกง่าย ไม่ได้ปลูกเม็ดนะคะ เอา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 กิ่งมาตัดแล้วก็ปลูก แล้วก็เกิดนะคะ นี่นี่ให้ดู ให้ดู แก้ปวดฟันนะคะ เวลาปวดฟันอมแล้วก็เคี้ยวบ้วน แก้หวัด แก้ท้องร่วง นะคะ นะคะให้ดู วันนี้ทำวิดีโอให้มีประโยชน์นะ <laughs> เราก็อันนี้ ถ้าอยากรู้นะ ดูถ้าถ้าว่าเรา ดาโกหกนะ ไม่ได้โกหกนะคะ เอ็ดนี่ดูใน Google ได้ นะ ประโยชน์มันมีเยอะมากเนี่ยจะสมุนไพรใกล้ตัวในบ้านนะคะ โอเคนะคะน้องดาก็จะมาทำงานแล้ว วันนี้ก็ทำ เอ วิดีโอลง YouTube ไม่ได้ลง YouTube ตั้งนานแล้ว ให้ดู ก็ จะพามาดูสวน ไอ้นี่เดี๋ยวจะทำวันพรุ่งนี้อันนี้อันนี้ให้ดูแค่สมุนไพรนะคะ โอเคนะคะ ปลูกไว้ในบ้านทุกวันนะคะเดี๋ยวนี้ สมุนไพรใกล้ตัวถ้าเด็กๆนะ ที่ชอบปวดฟัน เนี่ย ดีแล้วเป็นไข้หวัดเนี่ย เจ็บคอเป็นยาลดไข้นะคะ ก็ จะเป็นสมุนไพรอย่างดี โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย